ไม่ใช่ เดือนหน้า
นี้ไป พระบรรดาญาติโยมทั้งหลายฟังคำอธิบายในการเจริญกรรมฐานสักครู่หนึ่ง การเจริญพระกรรมฐาน เป็นการสงบจิตด้วยการใช้ปัญญา สำหรับวันนี้คงไม่พูดยาว เราไม่พูดยาวไกลไม่พูดสั้นก็จะยุ่ง ในตอนแรกของบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้เข้าใจตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการเจริญกรรมฐานได้ประกอบด้วยคุณธรรมสามอย่าง คือศีลสมาธิปัญญา สำหรับศีลสมาธิปัญญานี่ถ้ามีประกอบพร้อมกัน ถ้ามีกำลังอ่อน ตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้าง ถ้ามีกำลังปานกลางก็ไปเกิดเป็นพรหม ถ้ามีกำลังสูงสุดก็ไปพระนิพพาน เป็นการเจริญพระกรรมฐานจริงๆก็ไม่ต้องใช้อารมณ์มากนักในเบื้องต้น แต่ว่าในตอนต้นของบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรก ให้ตั้งใจระมัดระวังศีลเป็นสำคัญ ตั้งใจคิดว่าเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ นี่ก่อนจะภาวนา และหลังจากนั้นเราจะทรงสมาธิให้ทรงตัว การทรงสมาธิของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีการใช้การภาวนาบ้าง มีการคิดตามใคร่ครวญตามอารมณ์กรรมฐานบ้าง และว่าการภาวนาก็ดีคำว่าพิจารณาคืออารมณ์คิด ถ้าจะอยู่ในขอบเขตกรรมฐานจริงๆก็ต้องระมัดระวังนิวรณ์ห้าประการนี้เข้ามารบกวนใจ นิวรณ์ห้าประการนี้เฉพาะเวลาที่เราเจริญกรรมฐานเท่านั้นระวังมัน ก็มีห้าอย่างคือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศ สองความโกรธความพยาบาท สามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเหนือจากคำภาวนา ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ เฉพาะเวลาที่ภาวนาอยู่อย่าปล่อยให้อารมณ์ทั้งห้าประการนี้เข้ามาสิงใจ วิธีที่ไม่ให้มันเข้ามาสิงใจนี่ก็หมายความว่าเราไม่นึกถึงมันเสียเลย แล้วต่อไปก็ใช้ปัญญาใคร่ครวญตามความเป็นจริง แต่ความจริงเรื่องปัญญาในบรรดาแต่พุทธบริษัทต้องใช้ก่อน อันดับแรกก่อนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะภาวนา ให้ใช้ปัญญาใคร่ครวญตามความเป็นจริงเสียก่อน ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าโลกนี้เป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้ คำว่าโลก ท่านแปลว่ามีอันต้องฉิบหายไป นั่นก็หมายความว่าสมบัติของโลกทั้งหมดจะเป็นคนก็ดีเป็นสัตว์ก็ดี และเป็นพืชต่างๆก็ดีไม่มีการทรงตัว มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความแปรปรวนในท่ามกลางและมีการสลายตัวเป็นที่สุด ขณะใดที่เราอยู่ในโลกเราจะไม่มีความทุกข์จริงไม่มีความสุขจริง มันจะมีแต่ความทุกข์อย่างเดียว เกิดจากครรภ์มารดามาแล้วไม่พบความสุข เราจะพบกับความหิวความหิวนี่เป็นความทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายเป็นอาการของความทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังเป็นอาการของความทุกข์ ความแก่เป็นอาการของความทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นอาการของความทุกข์ ความตายเข้ามาถึงก็เป็นความทุกข์ ถ้าเราจะเกิดเป็นมนุษย์อีกกี่ชาติ เราก็พบทุกอย่างนี้หาความสุขไม่ได้ ก็ต้องตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดอย่างนี้ไม่ควรจะมีกับเราอีก เราควรจะหาความดีที่พ้นจากความทุกข์ที่เรียกว่าอธิโมกขธรรม เหมือนกับพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรในสมัยที่ท่านไปดูมหรสพ ทุกครั้งที่ท่านดูมหรสพในปีก่อนๆถึงคราวคนจะให้รางวัลก็ให้รางวัล และคราวคนจะสนุกสนานก็รื่นเริงไปตามนั้น แต่ว่าวาระสุดท้ายทั้งสองท่านดูมหรสพไม่สนุก ขณะที่ดูต่างคนก็ต่างขึม ก็คิดในใจว่าคนที่แสดงมหรสพทั้งหมดไม่ช้าก็ตาย และคนที่ดูมหรสพทั้งหมดรวมทั้งตัวเราเองด้วยไม่ช้าก็ตายเช่นเดียวกัน ยังไม่ถึง100 ปีต่างคนก็ต่างตาย แต่คิดว่าถ้าเราเกิดเพื่อตายอย่างนี้จะเกิดทำไมต่อไป ในเมื่อความตายมีในโลก ธรรมที่ทำให้บุคคลไม่ตายต้องมีในโลกเหมือนกัน เพราะในโลกต้องมีทั้งของสองอย่างคู่กัน ฉะนั้นเมื่อดูมหรสพเสร็จทั้งสองคนทั้งสองท่านจึงไม่กลับบ้าน สั่งบริวารคนละครึ่งหนึ่งกลับบ้าน ท่านเองบริวารภัยคนละครึ่งไปสำนักต้นสันใจปฏิภาชก แล้วก็ในที่สุดไปพบพระสารีบุตรฟังธรรมสั้นๆเป็นพระโสดาบัน และในที่สุดท่านไปพบพระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์พ้นจากความทุกข์เกิดปณิพาน ฉะนั้นขบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนต้นก็คิดถึงความจริง ว่าการเกิดในโลกอย่างนี้มันเป็นทุกข์ ที่เรามาเจริญกรรมฐานนี่เราต้องการพ้นจากความทุกข์ พ้นความทุกข์อันดับแรกถ้าไปสูงสุดไม่ได้ชาตินี้ตายแล้วขอไปสวรรค์ก่อน นี่ถ้ายังอ่อนนะอารมณ์ยังอ่อน หรือไม่เช่นนั้นเราก็ต้องการไปพรหมก่อนแต่ที่สุดที่เราไปแล้วเราจะไม่ยอมกลับเราจะหวังกลับไปนิพพานทันที ในเมื่อพ้นจากสวรรค์ก็ดีพ้นจากพรหมโลกก็ดีเราขอปณิพพานทันทีไม่ขอกลับมาอีก เมื่อตัดสินใจอย่างนี้แล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน คิดว่าสิ่งที่เราจะยึดให้เป็นประโยชน์ และเป็นคุณจริงๆพ้นจากความทุกข์ได้อันดับแรกคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ เราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ บริการที่สองอบายภูมิที่เราจะไปเพราะอาศัยการทำลายศีลห้าเป็นเหตุ เราจะทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์คิดว่าเราจะระมัดระวังศีล เพียงแค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทคิดไว้ก่อนก่อนที่จะภาวนา ตัดสินใจก่อนว่าโลกนี้เป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีก เพราะโลกไม่มีอะไรทรงตัว มีแต่ความทุกข์หาการทรงตัวไม่ได้เกิดแล้วแก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย เราต้องการเป็นผู้มีศีลทรงศีลบริสุทธิ์เพื่อการพ้นทุกข์ แล้วเราก็ต้องการเป็นผู้มีปัญญาเข้าถึงความเป็นจริงเห็นว่ามนุษย์โลกเป็นทุกข์เทวโลกพรหมโลกไม่สุขจริงเราต้องการพระนิพพาน เพียงเท่านี้นะ อันดับแรกคิดเพียงแค่นี้เบาๆก่อน สร้างความเข้าใจความพอใจเกิด หลังจากนั้นก็ตั้งใจภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย สำหรับการภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เฉพาะกลางคืนเป็นเวลาของสุขวิปัสสโก ฉะนั้นเวลานี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ สำหรับท่านทั้งหลายที่เคยภาวนามาแล้วทำมาแล้วจากสำนักอื่น ถ้าทำอย่างไหนคล่องตัวจงอย่าเปลี่ยน เพราะผลการเจริญภาวนาย่อมมีผลเสมอกัน เพื่อการภาวนาถ้าจิตยังรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ รู้คำภาวนาอยู่ถือว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส หรือว่าจิตท่านหลายพิจารณาถึงตามความเป็นจริงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม ถ้าอยู่ในขอบเขตของธรรมถือว่าเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส เพราะการเจริญกรรมฐานเราต้องการฝึกให้จิตว่างจากกิเลส เวลา20นาทีมันยังว่างจริงๆสัก3นาทีก็ควรจะพอใจ เพราะมีอานิสงส์มาก สำหรับการภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ยึดลมหายใจเข้าออกเป็นอันดับแรก คือให้ใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกอย่างนี้เป็นอย่างเบื้องต้นยังหยาบหน่อย ถ้าให้ละเอียดให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่ด้วยอย่างนี้ละเอียดตามหลักของมหาปิฏฐานสูตร ขณะใดที่จิตใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นชื่อว่ามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็เวลานั้นก็ชื่อว่ามีจิตว่างจากกิเลส ถ้าว่าท่านจะภาวนาด้วยก็ควบคู่กับลมหายใจเข้าออก คำภาวนาได้บอกแล้วให้เลือกตามอัธยาศัย ถ้าท่านผู้ใดไม่เคยใช้คำภาวนามาก่อน ให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ พุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานใหญ่มากที่พระพุทธโฆษาจารย์รจนาไว้ ว่ากรรมฐานทั้ง40กองท่านถามเองท่านก็ตอบเอง ท่านถามว่ากรรมฐาน40กองนี้กองไหน เจริญแล้วถึงได้ไปนิพพานง่ายที่สุด และท่านก็ตอบว่าพุทธานุสติกรรมฐานไปนิพพานง่ายที่สุด นี่พุทธานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญ ถ้าว่าท่านจะภาวนาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธ หายใจออกนึกตามว่าโธ เวลาหายใจเข้าก็ดีหายใจออกก็ดีขบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าบังคับลมหายใจให้หนักหรือให้เบาปล่อยไปตามปกติ ต้องการเพียงว่าเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น นี่ภาวนาไปด้วยรู้ลมหายใจออกเข้าออกไปด้วยถือจิตในสมาธิในกรรมฐานกองนั้นๆและก็การเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องเข้าใจในอาการของปีติห้า วันนี้มีญาติโยมผู้เฒ่า ท่านมาถามท่านไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจนี่มันยุ่งเหมือนกัน ปีติทั้งห้าอย่างย่อมมีอาการต่างกัน ดังนั้นการเจริญกรรมฐานอย่าสนใจกับร่างกาย เวลานั้นร่างกายมันจะเป็นยังไงปล่อยไปเรื่องของร่างกายอาการของปีติห้าก็หนึ่ง หนึ่งขนพองสยองเกล้า พอปีติความอิ่มใจเกิดขึ้นมีขนลุกสู้ซ่าอย่างนี้เรียกปีติข้อที่หนึ่ง ปีติข้อที่สองน้ำตาไหล เมื่อจิตมีอารมณ์สมาธิอิ่มขึ้นมาถึงขั้นปีติข้อนี้น้ำตามจะไหล ขณะที่มันจะไหลเนี่ยเราห้ามมันไม่ได้ถ้ามันยังไม่เคลื่อนผ่านไปก็ไหลอยู่แบบนั้น ข้อที่สามร่างกายโยกโครง โยกไปข้างหน้าบ้างโยกไปข้างหลังบ้าง อย่างที่โยมผู้เฒ่าวันนี้ท่านบอกท่านอายเขา และข้อที่สี่ตัวลอยขึ้นบนอากาศไม่ใช่เหาะนะ ไปตามกำลังของปีติมันลอยขึ้นมาเอง แต่ว่าพอรู้สึกตัวลอยเกรงว่าจะกลับไม่ได้มันก็หล่นลงที่เก่าแต่หล่นไม่เจ็บหล่นเบาๆมันลงมาไม่มีความรู้สึกเจ็บ ปีติที่ห้ามีอาการซาบซ่านคือรู้สึกว่าร่างกายใหญ่ขึ้น แล้วก็สูงขึ้น นี่เป็นดับหยาบถ้าอย่างละเอียด จะมีอาการคล้ายๆกับลมเลือไหลจากกายสู้ซ่าสู้ซ่า แล้วในที่สุดกายจะเบามากนี่เป็นอาการอย่างกลาง ถ้าอย่างสูงสุดจะมีความรู้สึกว่าร่างกายกายไม่เหลือเลยเหลือแต่หน้าอย่างเดียวหน้าก็ใหญ่ แต่ว่าจิตเป็นสุข รวมความอาการทั้งห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็ปล่อยมันไป เราถืออย่างเดียวว่าเวลาภาวนาก็ดีพิจารณาก็ดีต้องการจิตเป็นสุขอย่างเดียว อาการห้าอย่างนี้เกิดขึ้นมันเป็นปีติคือความอิ่มใจจะสุขมาก เมื่อความสุขเกิดขึ้นชาจิตก็เป็นฌานสมาบัติ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เจริญกรรมฐานให้เข้าใจตามนี้ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากลางคืนวันนี้ไม่บังคับในการภาวนาเฉพาะสุขปัสสโก ใครคล่องแบบไหนให้ปฏิบัติแบบนั้น เคยปฏิบัติมาจากสำนักไหนภาวนาแบบไหนพิจารณาแบบไหนให้ทำแบบนั้น เป็นเพียงว่าอันดับแรกจิตให้ตั้งใจใช้ปัญญาไว้ก่อนว่าโลกนี้เป็นทุกข์ โลกเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อมันไม่เที่ยงเราคิดว่าจะเที่ยงมันก็อาจจะมันไม่เที่ยงตามใจเราก็เป็นทุกข์ ในที่สุดต่างคนต่างก็ถึงอนัตตาคือสลายตัวหมดเราจะไม่สามารถจะทรงโลกอยู่กับโลกนี้ได้ต้องตาย เมื่อเราจะตายเราจะไม่ยอมไปอบายภูมิขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ขอถือเอาศีลเป็นสรณะเป็นกำแพงกั้นอบายภูมิ จิตมุ่งหมายเฉพาะจุดเดียวคือพระนิพพาน ตอนนี้ไปขอบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐานปฏิบัติตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาสัญญาณบอกเวลา